รถติดเหรอ 9,600 ก็จัดไปดิครับ
เฮ้ยวินเปล่าอ่ะ เปล่าอ่ะ
โอเคนั่นเองเห็นไหมความสุขประชาชนกลับมาแล้ว สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ พบกันอีกแล้วนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 21 แล้วครับทุกคน มีเทศกาลเริ่มเดิน
เดี๋ยวมาโดนคืออะไร
เป็นเทศกาลนะฮะ โอ้โห แล้วดู สุดยอดไหม ยอด วันนี้ผมจะมาทำต่อให้เสร็จ
นานี่
ไม่ มันก็อาจจะไม่ได้เสร็จถึงขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่ามันก็อาจจะแบบ มาทำให้มันกระเตื้องขึ้นมาหน่อยนะฮะ อาจจะ ทำ quest หรือว่าทำอะไร โอเค เราจะมาสร้างเลยแล้วกัน ตะปูนี่ถือว่าเป็นของที่แบบ
หน่อย
โห residential building เป็นไง เพิ่มเลยกระเตื้องกระเตื้อง
กระเตื้องกระเตื้อง
วันนี้เรามาเกี่ยวกับผลิตเหล็กแล้วกัน 54 ชิ้น
โอ้โหเกินไป
produce and then collect คือมันผลิตแล้วมันขายได้ ต่างจากที่มันอัปเกรดบ้านตรงที่ว่า ถ้าอัปเกรดบ้านเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้เลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปไอ้นี่ก่อน อัปเกรดนี่ storage เรียบร้อย
คุณวินทำไมว่าแต่ความสุขของประชาชนมันลดลงไปล่ะ
โอ้ย เดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นเองไม่ต้องห่วงแค่ถนนรถมันติดเฉยๆ
นานี่ โอ้โห
รถติดเหรอ 9,600 ก็จัดไปดิครับ
เฮ้ยวินเปล่าอ่ะ เปล่าอ่ะ
โอเคนั่นเองเห็นไหมความสุขประชาชนกลับมาแล้ว นี่ดู เอาไว้เลย
เรื่องเนี่ย
222 คุ้มป่ะเราต้องไปดูก่อน กระดาษ2ชิ้น เทียบราคาไหม
โอ้เขาให้ราคาดีนั่นน่ะ
180 โอเคเขาให้ราคาดีก็จัดไปสิครับ รออะไร ถ้าให้ราคาดีเราก็แบบ ยินดีที่จะ
คนดีคนดี
รับข้อเสนอด้วย เพราะว่าของเรามีจำกัดครับ ไม่ใช่ มีแบบมากมายจนเกินไป ของเรามันก็ เห็นไหม กว่าจะผลิต กว่าจะทำโน่นทำนี่ทำนั่นมา มันก็ โอเคครับ เรามาผลิตถังสีเลยละกันนะทุกคน ถังสีน่าจะขายได้ราคาดีนะฮะ เดี๋ยวเราดูเกี่ยวกับพวก พืชผักเหรอ ไม่ใช่ เขาเรียกเกี่ยวกับหญ้าต้นไม้เกี่ยวกับพืชพันธุ์ทางธรรมชาติ
ยาปลอม
เอากล่องไหนดี
ตรงไหน
โอเค ผมเลือกกล่องตรง ซูมซ้ายแล้วกัน เป็นไง กล้องวงจรปิดของดี
ดี
18 ซิมแคช นั่นคือราคาของกล้องวงจรปิด เป็นราคาที่สูงมาก อันนี้อะไร เหล็ก1อัน10 บาทจัดไป เป็นราคาทุนเลยนะน่ะ ถือว่าแบบเท่ากัน ผมก็แบบเห็นประชาชนมาก่อนอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบจัดไปเลย
อ๋อ
กว่าจะขายคนอื่นมันเสียเวลาไงเขามาซื้อไปแล้ว มันมี quest อะไรหรือเปล่า เราต้องมาดูก่อน
ไม่รู้
ไม่น่ามีหรอกมั้ง ใช่ไหม ได้ตะแกรงมาด้วยทุกคน
ตะเกียงไว้เพื่อ
ตะแกรงไว้อัปเกรดเกี่ยวกับ City Storage City Storage โอ้โห วันนี้รูบี้เราได้เยอะมากทุกคน เราจะทำได้ถึงไหนไป แล้วเราจะไปทำไปด้วยกันนะครับ
ไป
ก่อนอื่นเราต้องมาหาอะไรทำก่อน
อะไรก็ทำแน่
ผมจะทำอะไรดี อันแรกแล้วกันนะ
ได้ดี
15 มินิทเท่านั้นกับ 56 อัน
คือเราต้องใช้
ผมกำลังลังเลอยู่
ทุกอย่าง แบบเร็วๆเหรอ
ไม่ คือเรา เดี๋ยวเราเคลียร์ของให้ว่าง
อ่าฮะ
โอเค เราอัปเกรดอะไรไปก่อน ไม่ ทุกคนเราต้องมานี่ มาทำเลย แล้วเราก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ว่างไว้สำหรับไอ้นี่ด้วย โอ้โห ทำได้หลายอย่างเลยนะเนี่ย ใส่เหล็กลงไปนะคะทุกคน เอ้ย เราจะใส่เหล็กลงไปนี่นะ ไอ้บ้า
เออ
ใส่ตะเหล็ก นี่ผลิตตะเหล็ก เข้าใจไหม คือเราจะผลิตก่อน คือ produce and collect เนี่ย มันก็ เขาเรียกว่าไง มาเอาของเลยก็ได้นะครับ คือให้เราผลิตไปก่อน มันจะได้ช่วยแบบ ลดระยะเวลาลงมาได้ เป็นการโกงเกมอย่างหนึ่งนะทุกคน
เออดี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 
เทคนิคลับ เทคนิคสูตรเฉพาะนะครับ เอาล่ะวันนี้ มีอะไรจะขายอีกบ้างเนี่ย
เออขายอะไร
ของเราเยอะเหลือเกิน อันนี้ขายไปก่อนละกัน เพราะว่าตอนเอามามันก็แบบ ต้องใช้เยอะ ขายให้เหลือ3แล้วกันแต่ละอัน กินพื้นที่มากเลยเนี่ย โอ้โห เต็มแล้วเนี่ย เฮ้ย เราไปเอามาก่อนทำไม ช่างมันทุกคน โอ้ เราไปเอามาก่อนด้วย
อ่านแล้วทำ quest ยัง
ยัง
เออเพื่อ
กดก่อน อ้าว 15 มินิท เดี๋ยวผมเผลอไปกดอีกนะฮะ เป็นไง มาถึงปุ๊บก็ได้ของปั๊บ แล้วเราก็ผลิตต่อไปเลย เห็นไหม
เออว่ะ
Quest easy
แผนดีมาก
ไปแล้ว8อัน เจ๋ง
โกงเกมอย่างหนึ่งมันดีจริงๆ
มันโกงนะคะ เสียดายอีก2อันนะฮะ ผมเก็บไปก่อนซะละ แต่ช่างมัน เราก็จะมาผลิตตะปูไปเป็นจำนวนมากเพื่อเอามาแปรรูปและ ขายต่อครับ อันตรงซ้ายอีกเหมือนเดิมนะ
เพื่อซ้ายดีไง
อิฐ ได้อิฐมา เอามาทำอะไร ขาย นั่นคือความคิดเดียวของผม ขาย2อันไปเลย
สามอันเลยเหรอ
สาม สองอันพอ 2อัน 2อัน โฆษณากัน โฆษณาเข้าไป เป็นไงผลิตรวดเร็วทันใจดีจริงๆ ของเต็มอีก โอ้ my god เดี๋ยวเราต้องผลิตไปก่อน ผลิตไปก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อยไป จัดการเคลียร์ของ คือให้มันอย่างน้อยมันก็ ดำเนินไปก่อนนะทุกคน โอเค โอเค เรามาเคลียร์กับ Residential Building กัน
มี quest ให้ทำปะไม่มีเนาะ
ไม่มี อันนี้ขาดเหล็ก ขาดเหล็กมาทำพอดีเลย ถ้าเลเวลถัดไปเราต้องมีร้านโดนัทนะครับ ปลดล็อกโดนัทกับแตงโม
ที่โดนัทน่ากินว่ะ
โดนัทน่ากินอยู่แล้วทุกคน 17,000 17,000 ตอนนี้เรามีเงิน 17,000 เหมือนกัน 17,000 เป็นแค่ประมาณ 10% ของเงินทั้งหมดในคลังตอนนี้นะฮะ
ก็เอาเรื่องอยู่นะ
10% ใช่ มันก็เอาเรื่องอยู่นะ 10% เนี่ย แต่มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นนะครับ อ๋อ อันนี้อะไรตะหลิวเหรอ จะซื้อตะหลิวเหรอ ตะหลิวไม่ขายป้า ตะหลิวของมีค่า ผมจะเอาไปให้ทำกับข้าวนน อ้าว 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 เร่งผลิตกันเข้าไป
นายกเห็นแก่ตัวเองครับ
อย่าอู้ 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 อะไรไม่มีใครเห็นแก่ตัวเองมา เรามาช่วยกันผลิตเร็วๆ กี่อันแล้วเนี่ย 11 นาที 27 อันเอง 27 อัน
27 อันก็ใกล้แล้วดิ งานนี้
ไม่แน่นะทุกคน ไม่แน่ เราอย่าประมาทนะทุกคน เผลอๆว่าตอนท้ายอาจจะโดนแบบ เซอร์ไพรส์ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด
อ่าฮะ
แหล่งพลังงานเราเพียงพอไหม พอดีเงินมันเยอะเกินไปไง แล้วก็เดี๋ยวผมกลัวว่าตอนเศรษฐกิจมันฝืดเคืองแล้วเดี๋ยวมันจะ
อ่าฮะ
แย่เอา น้ำเราก็เพียงพอนะ มีเยอะมาก 83 หน่วย ความต้องการแค่ 35 ก็ถือว่าดี
เผื่อไว้เยอะไง เวทเยอะได้เยอะ
Waste Management โอ้โห อันนี้เยอะมากเลยนะครับ ถือว่ารัฐบาลทุ่มทุนมาก For Police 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 นั่นเองนะครับ เอาผลิตเหล็กกันต่อไปเร็วๆเร็วผลิตเหล็ก
ผลิตเหล็กผลิตเหล็ก
เหล็ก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  ของเต็มอีกทำไงดี
ขายทิ้งเลย
ขายเหล็กเลย ขายเหล็กเปล่าๆนี่แหละ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
91 อัน
ที่ตะปูไปหน่อยไหม
ตะปูมันเต็มแล้วจ้ะน้องชาย ขายเหล็กเลย 5 อันแบบเต็มๆ ใครอยากซื้อเหล็กแบบ ผลิตเองถามว่าผลิตได้ไหม ผลิตได้ แต่ผมคิดว่าคนที่มาซื้อเนี่ย
โง่
มันไม่ใช่คน อาจจะเป็นบอทก็ได้นะ
ใช่
บอทของตัวเกมอะไรเงี้ยมาอุดหนุน เพราะว่าสังเกตได้เลยว่าของของเราอ่ะ มันขายหมด ทุกครั้ง
ใช่ใช่ใช่
และมันก็ไม่ได้ระบุตัวตนด้วยว่าใครมาซื้อ
อืม
มีอยู่คนเดียวที่ระบุนั่นก็คือแดเนียล หวัดดีแดเนียล ไปกันเลยครับ ไปหาเขากันเลย เรานึกถึงเขาเราก็ต้องไปหาเขาไปอุดหนุนเขาหน่อย อ้าว เป็นปัญหาอะไรอีกเนี่ย โอ้ เป็นไง พุชเชสคูบ้า อ้าว ของรางวัลให้ซีเมนต์มาอีก2 ขอบคุณจริงๆแดเนียล
เพื่อ
ให้เอามาขายไง โอ้โห ตัดน้ำใจเขามาก เขาให้เอามาทำอะไรไม่รู้แหละ ผมเอามาขายอย่างเดียว
ขายทิ้งไปซะ
5 อันเหมือนเดิม เพิ่มราคา 50 บาท 50 บาทนี้ราคาถูกมากทุกคน ถูกมาก
$50สิไม่ว่า
แล้วแต่หน่วยเงินที่แต่ละคนจะคิดคำนวณนะครับ อ้าว ของเก็บ เก็บ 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 ผลิต ผลิต พอไหมเนี่ย เดี๋ยว เราต้องขายของเพิ่มอีกทุกคน ขายไปอีก5อัน
ขายหมดเลย
โหแบบร้อนเหล็กมากตอนนี้เป็นโรงงานผลิตเหล็ก
ขอเงินร้อน
นี่ไงผมบอกแล้วไม่แน่นะ ว่ามันอาจจะแบบเซอร์ไพรส์เราทีหลังก็เป็นไปได้
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ไม่นอน
ใช่ เราผลิตไปเท่าไหร่แล้ว 8 นาทีกับ 51 เพียงพอ เพียงพอ 8 นาที
เท่าไหร่
51 อีก 4 อันเท่านั้นเราผลิตไปก่อนล่วงหน้าซะแบบโคตรจะเยอะนะครับ
การโกงเกม
เราผลิตไปก่อน 8 อันไง หวังว่ามันก็พอดีแหละ 8 นาที เหล็ก 1 อันใช้เวลาผลิต 1 นาทีนะครับ
แต่เรามีโรงงานเยอะไง
คนอื่นเขาอาจจะมีเยอะกว่าเราก็ได้ น่าจะเป็น quest ที่ง่ายสำหรับคนอื่นมากกว่านี้ แต่ไม่ว่ายังไงผมก็จะขายเหล็กขายให้มันเต็มไปเลย ใครอยากจะซื้ออันไหนซื้อเหล็กถูกใจเหล็กเกรดไหน ผมมีให้เลือกเลย
เกรดเอบวก
เป็นไง เสร็จและ quest เราวันนี้
เออเสร็จสักที
โอ้ ได้อะไรเอ่ย ของโล่งว่างเปล่าไม่มีอะไร คุณทำมาเปล่าประโยชน์มาก
เออ
คุณไม่ได้อะไรเลย แย่มากเกม ไม่ใช่นะฮะ ของฟรีก็งี้แหละ ต่อไปเป็นผนังกำแพงอะไรสักอย่างนะ อย่างน้อยมันจะเอามาทำอะไร เอามาปิดเป็นหัวเมืองชั้นในอย่างเงี้ยเหรอ
ปกป้องจากคราเคน
เออ
ผมคิดแย่มาก
คาเคนปลาหมึกยักษ์แสนอันตราย
น่ารัก
เฮ้ยเรา expand beach area ได้แล้วนะครับ
เฮ้ยไปทำก่อนดีกว่า
ทำ quest นะครับ ทำ quest
หนุ่มหน้าจ่อยหนุ่มหน้าจ่อย
2,500 2,500 อัญมณีสีเขียว ไม่ใช่ฟ้าทุกคน แล้วก็สีชมพูด้วย เราได้ของรางวัลมาเราก็ใช้คุ้มไปเลย
เออใช่ ใช้โค้งใช้โค้ง
แต่ปัญหาเหล็ก ที่มีมากจนเกินความจำเป็น ก็ยังคงไม่ขาดสาย
อัดอยู่เลยห้าน ไม่เต็มหรอกยังไงมันก็มีคนจะซื้อ
โอเค ขาดพลาสติก โอเคนะทุกคน เราผลิตกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้แล้ว คือถ้าผลิตของพวกนี้มันก็อาจจะแบบ ถ้าสมมุติอย่างน้ำยา 21 อันอย่างเงี้ยผมก็แบบ
ต้องใช้เงินช่วย
ไม่ค่อยโอเคนะ มันเร่งความเร็วไม่ได้ด้วยทุกคน แต่พวกโรงงานพวกนี้อาจจะเร่งได้ เนี่ย พวกโรงงานแบบเนี้ยเร่งได้ แต่ว่าถ้าเป็นพวกแบบโรงงานผลิตแบบ เนี่ย ต้นตำรับมันจะแบบ ทำไม่ได้คน เอาล่ะ ของในคลังเรามีเยอะเกินไปแล้ว ก็ ผลิตไปครับ ผลิตไป มีอะไรก็ผลิตครับ มีอะไรก็ผลิตครับทุกคน เก้าอี้ มีอะไรผลิตได้แล้วก็ผลิตหมด นี่แหละความ ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า กาวเหรอ กาวก็ขายได้ราคาดี
ขายให้ตำรวจดีกว่า
คุณยังจำตำรวจคนนั้นได้ไหมครับ
พอจำได้ค่ะ
เขาน่าสงสารมากเลย ลงกาว
ลุงกาไป
เขาเครียดเหรอ ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าเขาไปเครียดจากอะไรมานะครับ
เมียด่า มีอีก20 คน
โอ้โห เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทำอย่างนี้ได้ยังไง ไล่ออก
ไล่ออก ฉันผู้ใหญ่
คราวที่แล้วคุณวิกเขาก็จะไล่ออกอยู่นั่นแหละครับ
พอดีเขาเห็นในแบบ เงินในมือทุยใช่ปะ ไม่ใช่
ไม่รับสินบน
เห็นลูกเมียเขาน่าสงสาร ก็เลยแบบไว้ก่อนไว้ก่อน
เป็นเหตุผลที่ดีมาก ทุกคน เดี๋ยวเรามา จัด เกี่ยวกับพวกนี้ใหม่นะครับ
เมียวเหมียว
เราจะทำให้มันประหยัดพื้นที่มากที่สุด ผมจะจัดใหม่ทำให้มัน มีพื้นที่ใช้สอยหรือว่าพื้นที่ในการ ทำผลิตเก็บอะไรเงี้ย คือพื้นที่เมืองเราอะตรงแบบโซนอุตสาหกรรมนี่คือแบบ มันก็วางอะไรไม่ได้เลย เข้าใจปะ มันก็วางอะไรไม่ได้เลย เราก็เลยก็ไม่รู้จะทำอะไรดี เราก็ต้องเอามาวางพวก แหล่งผลิตที่สำคัญพวกนี้แหละทุกคน บูโซนเลยถนนเส้นเนี้ยไม่มีของรางวัลอะไรหรอก เอาบูโซนทิ้งให้หมด
อ้าวบูโซ
ทำถนนใหม่
ได้เงินไหม
ไม่ ได้เหรอ ไม่ no refund ยกเว้นเราอัปเกรดถนนนะครับ เราก็จะได้เงินคืนจากการอัปเกรดถนนมา คือถ้าใครร้อนเงินก็ทำได้ อะไรเนี่ย โอเค สโมกกี้
ไว้
อ้าว คนไม่มี ถนนใช้น่าสงสารจริงๆเลย
ใช่นางสาร
มาแต่เราต้องรีบสร้างถนนกันหน่อยแล้วทุกคน อดทนกันหน่อยสิ
ไม่ใช่พวกนั้นมีการอดทนรอเลย
รอหน่อย รอหน่อย โห ถนนเราเส้นอะไรวะนั่นน่ะ งูเลื้อยเปล่า โอ้ โอเค ถนนที่ทำเสร็จใหม่ๆ เราก็ย้ายเข้ามาฝั่งนี้หมดเลยทุกคน เจ๋ง
เจ๋งจริงๆ
นี่ไง เรียบร้อย กลายเป็นแบบ ชุมชนแออัด เราต้องอัดพื้นที่ให้เต็มๆนะครับ
เต็มสลัม
ไม่ใช่ เห็นไหมมีคนมาอุดหนุนเหล็กกล้าของเราละ เหล็กของเราไม่ใช่เหล็กธรรมดาไม่เหมือนเมืองอื่นไง เขาก็เลยมาซื้อเหล็กเรา เหล็กเราเป็นเหล็กที่มีคุณภาพ เป็นเหล็กที่แบบ ตีมาด้วยความร้อน 200 องศา
200 องศา
ต่อด้วยอบอีก 4 ครั้ง เพราะฉะนั้นเหล็กเรามีคุณภาพ รับประกันได้ การันตี ลุงจันแป้งไปทำอะไรครับ โอเคเรามา รับ ของรางวัลกันก่อน เอ๊ะวันนี้เราจะได้ Woo Items หรือเปล่า เรามาติดตามด้วยกันนี่แหละครับ เราก็ทำไปพร้อมๆกันนะทุกคน หญ้าไหมผมจะผลิตหญ้า หญ้าหรือถังสีดี เหนื่อยใจเหนื่อยใจ
ไม่รู้สิเดาเอาไป
Area Expansion ก็ได้ แต่ผมเจ็บใจมาก ไอ้ตรงที่ว่า โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่3แล้วทุกคน Metropolis League ที่3ไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะ ว้าว ว้าว ว้าว
ที่หนึ่งเท่าไหร่วะนั่นน่ะ นิดเดียวเองที่หนึ่งอ่ะ
26,000ใช่ นิดเดียวเองจริง เอาละครับทุกคน เหล็กเนื่องจากเราก็มีเยอะ เยอะจนเกินไป เกินความจำเป็น ขาดถังสี ขาดพลาสติก ขาดตะปู โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็อาจจะพอแค่นี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
และกด Subscribe มาเป็นกำลังใจให้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ